สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่คอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับติดเน็ตสายไม่ได้นะครับอันนี้คือปัญหาเลยนะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับหรือว่าเพื่อนๆที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับเช่าห้องอยู่นะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ PS5 PS4 เอาไว้เล่นเกมดาวน์โหลดเกมไฟล์เป็นร้อยๆกิกนะครับย้ำนะไฟล์50กิก70กิก100กิกครับต้องการเน็ตที่เร็วแรงเหมือนเน็ตบ้านนั่นเองครับกรณีที่เรามีซิมแบบรายเดือนหรือว่าซิมแบบเติมเงินนะครับ True dtac AIS ที่เป็นโปร1,000 เมกเองก็ดีเพื่อนเราจะเลือก routerใส่ซิมนะครับที่ตรงความต้องการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์ 5G ตัว NX 200 5G CE ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับในส่วนของตัว 4G พัดตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำความเร็ว1,000 เมกได้ไหมนะครับระดับ100 เมก200 เมกตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา test speed ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ไปเลือกสั่งซื้อให้ตรงในส่วนของความต้องการของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราเอาซิม1,000 เมกนะครับแบบรายเดือนเติมเงินตัวนี้ไม่ติดครับถ้าเกิดเพื่อนๆหาได้นะหรือว่าสั่งซื้อไปเองก็ดีนะครับเราสั่งซื้อนะครับไปพร้อมในส่วนของตัวเราเตอร์ TP-Link Archer NX 200 5G CE ตัวนี้นะครับหรือว่าเราจะสั่งซื้อไปคู่กับตัว Archer MR 505 นะครับตัวไหนจะแรงเร็วกว่านะครับเต็ม speed กว่านั่นเองวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้นะครับกรณีที่เราอยู่คอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์น้องๆนักศึกษานะครับหรือว่าทำงานในกรุงเทพนะครับติดเน็ตสายไฟเบอร์ไม่ได้นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับทั้งหมดนะครับ3รอบเพื่อนๆ3รอบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะดูนะเพื่อนๆตัวนี้ผมเอาซิม1,000 เมกใส่ตัวเราเตอร์ NX 200 5G อยู่นะครับก็ ความเร็วรอบแรกนะครับมาดูกันเลยนะทดสอบทั้งหมด3รอบครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปครับ รอบแรกนะครับดาวน์โหลดอยู่ที่343 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่64 เมกะบิต per sec ครับตัวนี้คือความเร็ว 5G นั่นเองเพื่อนๆขึ้นอยู่กับหน้างานครับบางพื้นที่อาจจะกระโดดไป600 700 เมกะบิต per sec หรือว่าถึง 1,000 เมกะบิต per sec อาจจะมีให้เห็นนั่นเองครับผมรอบที่2ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะแต่รอบที่2เลยรอบแรกไปเรียบร้อยนะครับ343 เมกะบิต per sec ครับขาดาวน์โหลดนะเพื่อนๆเอาไว้ดาวน์โหลดเกม PS5 PS5 นะครับในส่วนของตัว PS4 นะครับในส่วนของตัว Nintendo Switch ครับเกมคอมพิวเตอร์เกมโน้ตบุ๊กครับไฟล์50กิก70กิก100กิกนะครับผมต้องการเน็ตที่เร็วแรงครับท่านั้นเราจะดาวน์โหลดข้ามคืนแต่ตัวนี้ครับดาวน์โหลดนะครับก็อาจจะประมาณสัก1ชั่วโมงประมาณนี้ถ้าเกิดไฟล์เป็นร้อยๆกิกนะครับผมก็เร็วพอประมาณเน็ตบ้านเลยนะพวกโปร400 500นะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับรอบที่2อยู่ที่345 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 71.9 เมกะบิต per sec ครับไปดูรอบที่3กันเลย ผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับราคาไม่เกิน 6,000 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับผมเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับตัวซิมแบบรายเดือน1,000 เมกครับผมแบบรายปี15 เมก6 เมกก็มีแล้วแต่เลือกครับไปใช้กับมือถือได้ทำ eSIM ได้ใส่ 4G 5G ได้หมดเลยนะครับใส่ตัวเราเตอร์ก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกโปรโมชั่นนะครับรอบที่3ซิม 5G ใส่ตัวเราเตอร์ 5G เลยครับตัว NX 200 นะเพื่อนๆดาวน์โหลดอยู่ที่ 355 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 72.4 เมกะบิต per sec ครับเน็ตแรงเร็วแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาวัด speed ในส่วนของตัวซิม1000 เมกใส่เจ้าตัว TP-Link MR505 ครับกรณีที่เพื่อนๆสงสัยว่าตัว1000 เมกตัว 5G Unlimited เนี่ยเอามาใส่ตัวเราเตอร์ 4G Plus มันจะวิ่งแค่ไหนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาชมกันโปรเดียวกันเลย1000 เมกนะผมมี2ซิมนะครับตัว1000 เมกโปรเดียวกันค่ายเดียวกันเลยนะครับเรามาจับตัว TP-Link MR505 ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะจับให้เพื่อนได้ชมกันนะครับตัว Wi-Fi นะเปลี่ยนให้ดูจะๆเลยเพื่อนเห็นไหมตัว NX 200 5G และในส่วนของตัว MR505 4G Plus ครับโปร1000 เมกครับผมมันจะวิ่งดีแค่ไหนนั่นเองครับผมเดี๋ยวรอเข้าโอเคเรียบร้อยนะครับต่อเรียบร้อยนะ MR505 นะครับเป็นโปร1000 เมกแต่ใส่เจ้าตัว TP-Link MR505 4G Plus นั่นเองครับจากที่ผมเคย test นะเพื่อนๆมันจะตันอยู่ประมาณ100ต้นๆครับความเร็วนะครับผมสูงสุดก็อยู่ประมาณสัก100 เมกะบิต per sec นะครับมีให้เห็นนะครับแตะๆนะเพื่อนๆแต่บางพื้นที่ก็ 70-80 เมกะบิต per sec อันนี้คือซิม1000 เมกเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับแนะนำสำหรับ 4G Plus นะครับจะให้ดีหาซิมความเร็วอยู่ที่100 เมกะบิต per sec แบบไม่อั้นนะครับก็จะคุ้มเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดโปร1000 เมกใส่ได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันจะวิ่งต่ำกว่าตัว 5G 5G วิ่ง300 กว่า 400 กว่า 600 700 1,000 เมกะบิต per sec ก็แล้วแต่พื้นที่หน้างานของเรานะครับรอบแรกนะ 4G Plus ครับ MR 505 ครับดาวน์โหลดอยู่ที่109 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 22.8 เมกะบิต per sec นะครับไปรอบที่2เลยเพื่อน เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เหมือนกันนะครับแต่ความเร็วมันจะต่ำกว่าตัวรุ่น NX 200 เพราะว่ามันเป็น 5G แต่ตัวนี้เป็น 4G Plus ครับมันคือคนละสเปคครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมือถือเหมือนมือถือแบบราคาประหยัดไม่เกินหมื่นกับในส่วนของตัวมือถือนะครับ 2-3 หมื่นอะไรประมาณนั้นนะครับความเร็วของพวก CPU นะครับพวกสเปคอินเทอร์เน็ตมันจะต่างกันเพื่อนๆอันนี้คือ ข้อที่เราจะต้องสังเกตนั่นเองครับรอบที่2นะครับตัว MR505 วิ่งอยู่ที่ 92.9 เมกะบิต per sec นะครับและอัปโหลดอยู่ที่ 20.7 เมกะบิต per sec ครับไปต่อรอบที่ 3 เลยเพื่อน ตัวนี้คือลื่นเหมือนกันนะถ้าเกิดจะใช้งานนะแต่กรณีที่เราดาวน์โหลดเกมตัว NX 200 แรงกว่านะครับ3เท่า 3 เท่าคิดเอาเอง3เท่า4เท่าเนี่ยเราจะดาวน์โหลดเกมเร็วกว่าครับสมมุติตัว MR505 ครับผมดาวน์โหลดเกม3ชั่วโมงใช่ไหม100 กิก3ชั่วโมงตัว NX 200 ดาวน์โหลดเกมนะครับก็อยู่ประมาณอาจจะไม่เกิน1ชั่วโมงหรือว่าเสร็จก่อน 1ชั่วโมงก็เป็นไปได้นะครับเพราะเร็วกว่านะครับประมาณสัก3เท่ากว่าๆเลยนะครับตัวนี้นะครับรอบที่3ตัว MR505 4G Plus วิ่งอยู่ที่ 89.5 เมกะบิต per sec และอัปโหลดอยู่ที่ 19.6 เมกะบิต per sec ครับอย่างที่ผมบอกเลยตัวเราเตอร์ 5G นะครับเหมาะสำหรับตัวโปร 1000 เมกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ 4G พัททั่วไปนะครับตัว 10 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ครับหรือในส่วนของตัวซิมเน็ตรายปีนะครับที่เป็น 15 เมก 6 เมกซิมเทพทอนะครับตัวนี้เหมาะเลยกับตัวเราเตอร์นะครับ 4G 4G พัทนะครับรุ่น 4G ก็จะต่ำกว่านี้อีกนะครับรุ่น 1CA นะครับราคาประหยัดไม่เกินพันนะครับมันจะวิ่งประมาณสัก 20 เมกครับ15 เมก 20 เมกครับมันจะไม่ถึง 100 เมกไม่ถึง 80 เมกะบิต per sec เหมือนตัว 4G พัทครับมันจะไล่ไปเลยนะตัว 4G ธรรมดา 1CA ตัวต่ำๆถูกๆครับเน็ตมันจะช้าอืดหน่วงที่สุดครับเล่นเกม ping สูงครับแต่ถ้าเกิด 4G พัทเมื่อไหร่ครับเล่นเกมลื่นกว่านะครับผมอันนี้เห็นผลได้เลยเพื่อนแล้วก็เน็ตเร็วกว่าเท่าตัวแต่ถ้าเกิดตัว 5G นะครับตัว 5G ตัวเนี้ย router NX 200นะครับก็จะแรงไปเลยนะครับแต่ราคาไม่เกิน 6,000 บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆกดโปรโมชั่นไปก็อยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับบางจังหวะเหลือประมาณ 4,000 ปลายๆนะครับก็ถือว่าจับต้องได้นั่นเองครับใช้ยาวๆเลยนะครับตัวเราเตอร์ตัวนี้เหมาะสำหรับเปิดนะครับ 24/7 เลยเพื่อนๆไม่ต้องไปปิดนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวเราเตอร์ 5G ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเร็วกว่าเยอะเลยเพื่อน เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับตัวเราเตอร์ 5G นะครับทดสอบให้ดูอีกหนึ่งรอบเพื่อนๆอย่างเร็วเลยเพื่อนผมนี่ติดใจนะเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ยุค 4G ธรรมดา 4G พัทนะครับกว่าเกือบ10 ปีเพื่อนผมเข้ากรุงเทพแล้วอายุ 18 เพื่อนจบม.6 มาทำงานนะครับอยู่คอนโดอยู่หอพักเนี่ยติดเน็ตสายไม่ได้เล่นเกมเนี่ยเกมคอมพิวเตอร์เกม stream เพื่อนผมก็เล่นนะเล่นเกม stream เกมอะไรประมาณนี้นะครับปรากฏว่าเน็ตมัน ping บ้าง lag บ้างครับผมกรณีที่เราใช้งาน 4G แต่ถ้าเกิดตัว 5G นะครับลื่นกว่าเยอะทั้ง stream เกมเล่นเกมนะครับตัวนี้หายห่วงเลยเพื่อนเห็นไหมดู speed 300 กว่าเมกะบิต per sec อัปโหลดเกือบ100เพื่อน80 กว่าเมกะบิต per sec ครับขาอัปโหลดนะครับเอาไว้อัปโหลดคลิปไฟล์ 4K นะครับไลฟ์สดต่างๆครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปนั่นเองครับกรณีที่เรามีในส่วนของตัวซิม1000 เมกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 2D Tag ES แบบนี้เพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับผมจะแนะนำเลยนะครับจับคู่ในส่วนของตัว Router TP-Link Archer NX 200 5G Speed นั่นเองครับเน็ตจะเร็วแรงระดับ 100 เมก200 300 500 700 หรือว่า 1,000 เมกะบิต per sec แล้วแต่หน้างานและพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเองครับกรณีที่เราใช้งานนะครับในส่วนของตัวซิมเทพทอซิม 10 เมก15 เมก6 เมกต่างๆครับที่เป็นแบบนี้เพื่อนผมจะแนะนำในส่วนของตัว routerใส่ซิมตัว MR505 นะครับตัวนี้นะครับสำหรับ 4G พัททั่วไปนะครับไม่เกิน 100 เมกะบิต per sec ครับเราเอาซิม1000 เมกมาใส่มันก็วิ่งไม่ถึงนะครับตันอยู่ที่ประมาณ 100 เมกะบิต per sec แนะนำเลยนะครับหาซิมเน็ตรายปีรายเดือนโปรสัก 50 เมก 20 เมก 15 เมก 6 เมกแล้วแต่ที่เราหามาได้นั่นเองครับไปจิ้มใส่กันได้ตัวโปร1000 เมกครับอย่างที่ผมบอกเลยเพื่อนใครที่อยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์ติดเน็ตสายไม่ได้ครับอยากได้เน็ตที่เร็วแรงระดับแบบ 200-300 เมกแบบนี้เพื่อนเอาไว้ดาวน์โหลดเกมไฟล์ใหญ่ๆนะครับอัปโหลดหรือสตรีมมิ่งนะครับแชร์ Wi-Fi หลายๆเครื่องนะครับตัวนี้เหมาะเลยเพื่อนสั่งซื้อไปให้ถูกนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่หลังหักนั่นเองครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ isong review แนะนำสินค้าเด็ดๆและโปรเน็ตดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ